โควิดเป็นโรคทางเดินหายใจ อย่ามาอยู่ใกล้ ระวังจะติด มีไข้ ไอเจ็บคอ วิ่งไปโรงหมอทันทีเลยนะ โควิดไปแล้วอยู่ห่างๆ ทำชีวิตให้ว่างว่าจะปลอดภัยนะซีด โควิดทำชีวิตไม่เหมือนเดิม สิ่งที่ต้องทำเพิ่มคือดูแลสุขภาพ ร่างกายของมันต้องมี หากดูแลไม่ดีชีวิตก็ไปเลยนะ สวมใส่หน้ากากอนามัย หากเธอเชิดใส่มันก็เสี่ยงนะคะ ป้ายแปะแกะเกาบ่อยๆ เชื้อโรคไม่ใช่น้อยล้างมือด้วยนะจ๊ะ หนังสือมือถือแท็บเล็ตใช้แล้วก็เช็ดทำความสะอาดบ้างนะ สุขภาพจิตก็สำคัญ อย่าให้ทุกข์มันมีอิทธิพลเลยนะ ปล่อยวางสร้างสุขก็จะเป็นให้โลกได้เห็นว่ายังมีสุขนะคะ มองโลกในแง่ดีสำคัญ จิตใจฉันนั้นยังแข็งแรงอยู่นะ สวมใส่หน้ากากอนามัยหากเธอเชื่อใส่มันก็เสี่ยงนะคะ ป้ายแปะแกะเกาบ่อยๆ เชื้อโรคไม่ใช่น้อยล้างมือด้วยนะจ๊ะ หนังสือมือถือแท็บเล็ตใช้แล้วก็เช็ดทำความสะอาดบ้างนะ สุขภาพจิตก็สำคัญ อย่าให้ทุกมันอิทธิพลเลยนะ ปล่อยวางสร้างสุขก็จะเป็นให้โลกได้เห็นว่ายังมีสุขนะคะ มองโลกในแง่ดีสำคัญจิตใจของฉันนั้นยังแข็งแรงอยู่นะ เข้ามาบอกเธอแค่นี้เพราะปรารถนาดีและฉันไปแล้วนะ วู้ บ๊ายบาย